สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังอีกแล้ว เออ อัปเดต อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ได้ไปหาหมอมานะคะ เพิ่งมาสรุปแล้วก็คือว่าเรื่องของอาการหอบนะคะ หรือว่า asthma นั่นเองที่จำใช้อยู่เป็นประจำนี่ ตอนแรกเราเข้าใจคิดว่าตัวเราเป็นหอบ แล้วตกใจทุกครั้งว่าทำไมเวลาไปหาหมอแล้วแม่ง เออเขาเช็คเช็คเช็คเขาบอกมันไม่ใช่หอบ มันฟังแล้วมันไม่เหมือนหอบนะ แล้วเคยแม้กระทั่งเออเชฟทอมส่งไปกลางดึกนะคะ ไปหาหมอ คือสเตียรอยด์เนี่ยกินมาแล้วนะคะสามครั้งด้วยกันนะคะ ที่ใช้สเตียรอยด์จนแบบว่าหน้าบวมจนแบบตัวบวมไปหมดแล้วอะสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานแชมไปตามหมอนัดอีกครั้ง เนื่องจากว่าแชมโทรไปที่เขาจะมีแอปอะนะคะ Push Doctor ซึ่งเป็นแอปแอปใหม่ของอังกฤษ ซึ่งสามารถที่แบบว่าจะคุยกับหมอได้ได้โดยตรงอะนะอืมออนไลน์ แล้วก็ book appointment คือสะดวกสบายมากเพื่อนๆ ช่วงนี้เนี่ย ใครอยู่ ยู เค แนะนำให้โหลดเลยนะคะ Push Doctor นะคะอืมแล้วถ้าคุณมีปัญหาคุณไม่สบายอะไรคุณสามารถ book ได้เลยวันใดวันนั้นเลย แล้วอีกชั่วโมงหนึ่งจะคุยกับหมอออนไลน์ได้เลย แล้วหมอก็เลยเออทำการหมอออนไลน์เนี่ย พอคุยอาการน่ะนะคะว่าทำไมฉันถึงเออไม่หายสักที ทั้งทั้งที่แบบว่า เฮ้ย เราก็ใช้ทั้งสเตียรอยด์นะคะ ใช้ทั้ง inhaler สองอย่างตามคำที่หมอบอกแล้ว สรุปก็คือพอไปเจอหมอ พอนัดหมอ พอหมอ push doctor เสร็จเนี่ย ก็คือหมอ push doctor นัดหมอ หมอ จี พี ซึ่งเป็น emergency เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็คือมันเป็นระบบอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่คนกำลังฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วช่วงโควิดนะพอฉันไปถึงหมอวันนี้เนี่ย เออ ที่เพิ่งไปมาเนี่ย ก็คือสรุป เออ พอไปถึงที่ จี พี ของชามอะนะ เออก็ตอนนี้ก็คือถ้าไม่ได้มีนัดน่ะเขาไม่ให้คนเข้าไปเลย นอกจากว่าเออ มีความจำเป็นจริง ๆอะเพื่อนๆนะคะ อย่างของแชมอย่างเนี้ย ก็หมอให้นี่มาค่ะ ต้องไปตรวจปอดนะคะ อืม พอเข้าไปก็มีแต่คนคนแก่ไปฉีดวัคซีนกันเต็มเลยเพื่อนๆนะคะ แต่เราไม่ได้ฉีดนะเออเพราะว่าเรายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนที่จะต้องฉีดเขาแบ่งออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป คนคนที่จะต้องฉีดก่อนอย่างผู้สูงอายุอย่างเนี้ย ก็จะไล่ลำดับไป ของฉันเนี่ยพอเข้าไปถึงปุ๊บอ่ะหมอเช็คนะคะ เช็คฟังตรงนี้ อ่ะตรงหลังเรา เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่รู้มันไม่ใช่หอบอะเออ แล้วเขาก็เช็คอ่าปริมาณของออกซิเจนที่ใส่ตัวนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนไม้หนีบอะจิ๊บหนีบไปก็บอกออกซิเจนปกติ แต่ว่าพอมามาฟังตรงเนี้ยหมอเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าปอดแชมจะมีปัญหา แล้วเขาถามว่าแชมสูบบุหรี่เปล่า ซึ่งตัวแชมเองแชมไม่ได้สูบบุหรี่อะนะ มีแต่เออเชฟทอมเขาสูบแต่เวลาเขาสูบอย่างเงี้ยเขาก็จะไปสูบข้างนอกของเขา นอกบ้านไม่ได้สูบข้างในอะนะคะแต่พอฟังจากนั้นก็คือหมอเขาก็ บอกกับแชมว่า เออเหมือนว่า จากประสบการณ์ของเขานะคะว่าคาดว่าน่าจะมีน้ำในปอดนะ เออเอาเราฟังปุ๊บก็อะไรวะน้ำในปอด water in my lung อะไรวะ เออ คืออะไรฉันก็เลยลอง search ดูเพื่อนๆ แม่งโคตรเลย มีความมีความกลัวนะคะ หมอก็เลยให้นี่มาก็เลยจอง book นะคะ ก็เป็นเออเจนฉันขออนุญาตปิดนะ เพราะว่ามันมี มันมีหมายเลข เอ่อ number เอ็น เอช เอส ซึ่ง เป็นของ ที่ฉันจะต้องปิดไว้ไม่อยากให้ใครทราบนะคะ เพราะว่าของการแพทย์นี่ urgent นะคะ ไปที่ต้องไปที่ West West Middlesex Hospital ก็คือ urgent หมายความว่าด่วนนะ แต่ว่าเราด่วนด่วนขนาดไหนเร็วขนาดไหนฉันไม่รู้ต้องรอโรงพยาบาลเป็นคนติดต่อมา นี่คือโรงพยาบาลใหญ่นะคะ เพราะว่า จี พี เนี่ยจะเป็นคลินิกเล็กที่ฉันไปอ่ะ นอกจากว่าคุณจะมีปัญหาจริงๆ จี พี จะส่งไป urgent เลย ก็โรงพยาบาลใหญ่จะติดต่อฉันมานะคะ ก็เป็น X-ray chest ค่ะ สรุปนะเพื่อนๆฉันจะต้องไปทำการเอ็กซเรย์อะนะ แต่ถ้ามันเป็นน้ำในปอดจริงๆเนี่ย โอ้ย เราก็ภาวนานะคะ finger cross นะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่จริงๆ ตอนแรกฉันก็เอ๊ะทำไมหอบกูไม่หายสักทีวะ สุดท้ายแล้ว ภาวนาอย่าให้เป็นน้ำในปอด น้ำท่วมปอดอะไรเลยเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่า โอ้ นะฮะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ คืออาการเนี่ย มันยิ่งแย่ลง แย่ลง จากแต่ก่อนเนี่ย มัน ตอนที่ไม่ได้ล็อกดาวน์นะเพื่อนๆ เวลาฉันไปไหนมาไหนอะไรอย่างเนี้ย ได้ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเนี่ย ความรู้สึกมันปอดเรามันมันรู้สึกดีขึ้น แต่มันก็มีอาการอยู่ตลอดนะเพื่อนๆนะ แต่ตอนเนี้ยในช่วงล็อกดาวน์อย่างเนี้ยอยู่กับบ้านนู่นนี่นั่นเนี่ย ฉันนอน ตื่นนอนไม่ได้นะคะ หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นต้องนอนตรงนี้ นอนชั้นล่างข้างบนเชฟทอมเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปทำงาน เราก็แบบว่านะฮะ ไม่อยากให้แบบว่า เออ สามีเรา ต้องตื่นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ต้องใช้อยู่ตลอดเพื่อนๆ หลับหลับตื่นตื่นตื่นมาก็ต้องใช้ ทรมานทรกรรมค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ inhaler เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นสเตียรอยด์นะคะ ก็ยังใช้อยู่วันละสอง puff อืม เนี่ยแหละจนหน้าบงหน้าบวมหมดแล้วแต่ยังไงก็เนาะ โอ้ยไม่อยากจะคิดมาก <coughs> เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยทำงานตอนเนี้ย มันเลวร้ายขนาดทำงานบ้านนิดเดียวยังเหนื่อยเลยเพื่อนๆบางทีเวลาฉันถ่ายคลิปนะคะ นั่งคุยอย่างเนี้ยเวลาคุณ ว่าฟังเวลาฉันพูดเนี่ย จะรู้สึกว่าฉันเหนื่อยแล้วมันมันเหนื่อยจริงๆเพื่อนๆ เหนื่อยแบบว่าเหนื่อยแบบ นะคะอาการฉันก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าฉัน ฉันเป็นอะไรหนักจริงๆก็คงต้องอยู่เพราะว่าตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าเออ ฉันอยากจะกลับไทยอยากจะไปหาแม่นะคะอืมแล้วแบบว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้เราอยู่นี่เราก็ทำงานไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ก็อยู่กับบ้านเฉยๆนะคะสู้กลับไปอยู่กับแม่ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเราก็ นะคะ สักพักหนึ่งอาจจะไม่ได้ยาวเพราะว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนเชฟทอมนะ แต่ก็คิดถึงแม่อ่ะ บางทีร่างกายใช่ไหมอาจจะต้องการแสงแดดมันอาจจะทำให้แบบว่าเออ เรา นะคะสดชื่นขึ้นอะไรแบบเนี้ย ว่าไปแล้วสั่งอาหารก่อน
Nothing.
I'm just gonna order some food.
Have you done it yet?
<laughs> What is she doing, baby?
<laughs> She tried to get past me. But um,
ดูนี่
trapped her.
ไหน ลูกหมู
You are trapped.
ลูกหมูหาแม่เร็วโดดมาโดดมา โดดมาหาแม่เร็ว ลูกหมู daddy แกล้งลูกเหรอคะ daddy ไม่น่ารักเลย daddy แกล้งลูกนะ
Mm-hmm.
อืม
Mm-hmm.
Why, baby?
<laughs> Hey!
What is she doing?
She tried to bite me, I think.
You're gonna bite your daddy. Look why? Look at her. <laughs> You want to fight, baby?
Huh.
Be sweet with ลูก
Don't be naughty, bro.
Be nice to daddy นะ ลูกนะ
Mm-hmm.
หืม หนูมีกับ daddy กับ mommy แค่นั้นน่ะ ดังนั้นหนูต้อง nice กับ mommy daddy นะลูกนะ อืม ใครมันจะรักหนูเท่า daddy mommy เนี่ย
Good battle.
หืม
Okay.
Good girl. <laughs> She tried to bite you เหรอ
Okay.
Stay there, baby. นี่ฉันกำลังจะสั่งอาหาร จีนนะคะ หาแม่มา มานั่งกับแม่นี่มาลูกมา เร็ว นั่งกับแม่เลยลูก มาละมาละ <laughs>
Got that for me.
เดี๋ยวไปรีวิวให้เพื่อนๆดูกัน ปิดไฟก่อน อุ้ยกี่แหกมันชอบเปิดไฟ แล้วไม่ปิด ลูกหมู บอก daddy หน่อย สอน daddy หน่อยให้รู้จักประหยัดไฟลูกสอน daddy หนูหน่อย mommy รักลูกนะคะ mommy รักลูกหมูนะ
Lemon chicken.
Yeah.
And rice. Looks good, baby.
มีสิงคโปร์ fried rice นะคะของแชมป์กินด้วยกัน lemon chicken นะคะ เชฟทอมชอบ
Sauce.
นี่นะคะ น่ากินไหมเอ่ย <coughs> That beef นะคะที่เรา
Chili beef.
ใช่ ทุกครั้งที่อังกฤษเนี่ยเวลาสั่งอาหารจีนเขาก็จะให้ prawn cracker มานะคะข้าวเกรียบ <laughs> ลูกหมูมันทำอะไร <laughs> นี่เป็น chicken lemon นะคะ เป็นน้ำเลมอนซอส <coughs> น่ากินไหมเอ่ย เนื้อน่ากินมาก <laughs> You have yourself, baby.
Rice.
Nice. คือแบบ
Chicken. Lemon. Beef.
เนื้อค่ะ beef. Is it alright, baby?
No, no, thank you, baby.
Mm, no worry.
The final dish of the day is Charlie's ice cream and ahem, cookie dough. After two disastrous dishes, this is the last chance to turn it around.
So this is from the cook that brought you the best looking dishes but with no taste on both courses. What do you think it is?
So greedy.
Well, it is now.
You love it.
Enjoy. It's all yours. This is a good start.
Mm. Nom, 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 nom.
That's because it was meant to be a cookie. It wasn't actually meant to turn out as cookie dough. It was meant to be the cookie with ice cream in the middle, like cookie sandwich.